สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับสู่พื้นดินเกษตรกับตามรอยเกษตรบ่าวโอคนเดิมคนเก่ามาอีกแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ไฮ่อยู่นานะครับ มาติดตามนะครับ มารีวิว หลังจากใส่ปุ๋ยรับรวงตั้งท้องไปแล้วนะครับ พี่น้องครับ หลังจากหว่านปุ๋ยตั้งท้องรับรวงนะครับ ช่วงสุดท้ายของข้าวกข15นะครับ กะพื้นที่นี้ก็เนื้อที่ 13 ไร่นะครับ ของบ่าวโอกะที่ได้ลงคลิปหว่านไปช่วงสัปดาห์ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ กะหว่านปุ๋ยสูตร 15 15 นะครับ ผสมกับสูตร 15 5 20 2 สูตรเลยนะครับ พี่น้องครับ ในอัตราส่วนซ้ำๆกันนะครับ แล้วก็ปริมาณก็20 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ หรือ 25 กิโลก็มีนะครับ บางที่ใส่เกิน แต่ก็เป็นผลดีครับ แต่ว่ามันก็สิเพิ่มต้นทุนเฮาเนาะ กับพาพี่น้องมาอัปเดตรีวิวเบิ่งนะครับ ก็เริ่มเขียวเป็นเต็มพื้นที่แล้วครับ บางพื้นที่อาจจะยังเขียวบ่เต็ม อาจสิหว่านบ่ทั่วถึงนะครับก็สิมาเก็บตกรายละเอียดต่อไปนะครับ พี่น้องครับ เอาละครับก็สิมาเล่าในส่วนของที่ว่าถ้าอยากใส่หรืออยากฉีดฮอร์โมนนะครับ ฉีดฮอร์โมนรับรวงเฮาควรสิฉีดช่วงใดดีนะครับ หลังจากข้าวออกรวงไปแล้วนะครับจำเป็นบ่ต้องฉีดฮอร์โมนรับรวงนะครับ พี่น้องครับ ก็สำหรับผู้ที่ต้องการสิเพิ่มน้ำหนักข้าวนะครับ เพิ่มผลผลิตนะครับ ให้เมล็ดมีน้ำหนักใหญ่ขึ้น เมล็ดเต็มสมบูรณ์นะครับ น้ำหนักดีก็คิดว่าจะฉีดพ่นฮอร์โมนเพื่อบำรุงก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วครับพี่น้องครับ ถ้าฉีดพ่นก็หลังจากเขาเริ่มออกรวงนะครับ แทงยอดออกรวงออกมานี่ก็ฉีดพ่นได้เลยนะครับ พี่น้องครับ ก็ฉีดฮอร์โมนนะครับกับผสมกับปุ๋ยเกล็ดนำแห่งเกิดประโยชน์ดีที่สุดครับพี่น้องครับ ปุ๋ยเกล็ดที่ผสมนะครับก็เน้นในส่วนที่เป็นตัวท้ายสูงนะครับ พี่น้องครับ ก็อยากแนะนำในส่วนของปุ๋ยเกล็ดสูตร 13 0 40 นะครับพี่น้องครับ หรือสูตร 0060 ไปเลยครับพี่น้องครับ เพื่อเพิ่มน้ำหนักให้กับเมล็ดข้าวนะครับ ให้เมล็ดข้าวนี่น้ำหนักดีใหญ่นะครับ เมล็ดเต่งตึงนะครับ เมล็ดสมบูรณ์มีขนาดใหญ่น้ำหนักดีนะครับ พี่น้องครับ ก็ฉีดได้เลยนะครับ ช่วงที่เหมาะสมในการฉีดก็ช่วงข้าวกำลังแทงยอดออกรวงมาเลยครับพี่น้องครับ จนถึงก่อนเก็บเกี่ยว 10 ถึง 20 วันนี่ก็ยังฉีดได้นะครับ พี่น้องครับ ก่อนที่เก็บเกี่ยว ผลผลิตเก็บเกี่ยวข้าวเนี่ย ก่อนสิเก็บเกี่ยวสัก 10-20 วันเนี่ยพี่น้องก็สามารถ ฉีดได้อยู่นะครับพี่น้องครับก่อนสิเก็บเกี่ยวนะครับ ก็เวลาในการฉีดก็ควรจะเป็นช่วงเช้านะครับ6โมงเช้าถึง9โมงนี่กำลังดีนะครับเพราะว่าปากใบเขาสิเปิดนะครับพี่น้องครับ ครับและช่วงเย็นก็ควรสิเป็นช่วง หลังจากบ่าย3นะครับ15นาฬิกาถึง6โมงแลงครับถึงค่ำนะครับ ก็สิเหมาะสมนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ปากใบเข้าเปิดนะครับเพื่อดูดรับสารอาหารเข้าสู่พืชได้ดีนะครับพี่น้องครับ ครับส่วนฮอร์โมนก็มีหลายยี่ห้อนะครับพี่น้องก็ลองไป คัดสรรหรือเลือกมาใส่ได้นะครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้าสิแนะนำปีนี้บ่าวโอก็สิลองใส่ฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นฮอร์โมน รวงทองเพิ่นว่ารวงทองนะครับ ซอยในการบำรุงรวงข้าวนี่ให้มัน เมล็ดเต่งตึงน้ำหนักดีแป้งเต็มนะครับมีขนาดใหญ่ น้ำหนักดีก็สิลองเอามาฉีดเบิ่งนะครับ ของรวงทองนะครับพี่น้องครับก็มาผสมกับปุ๋ยเกล็ดนี่แหละครับสูตร0060หรือ13046นี่แหละครับเพื่อว่า บำรุงข้าว คือบำรุงเมล็ดเลยให้มันเมล็ดใหญ่น้ำหนักดีนะครับพี่น้องครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาแชร์มาเล่าสู่กันฟังนะครับเนาะถ้ามีประโยชน์กดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวโอไปก่อนครับขอบคุณครับ